เคยมีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่า ถ้าจะย่อคำสอนของท่านให้สั้นที่สุด จะพูดว่าอย่างไร ท่านก็พูดประโยคเดียว คำสอนของท่านทั้งหมด จุดสำคัญ หัวใจของธรรมะทั้งหมด บอก ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่น พูดง่าย มันทำยาก เพราะเรามันชอบยึด ถ้าไม่ยึดอะไรเลย ก็กลัวจะตกลงไปในความว่าง เวิ้งว้าง รู้สึกเหมือนตกเหว ต้องเกาะ ต้องยึดอะไรไว้ตลอดเวลา คำว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง เป็นคำที่กว้างที่สุด ครอบคลุมตั้งแต่โลกิยธรรม รูปธรรม นามธรรมทั้งหลาย กุศลอกุศลทั้งหลาย หรือธรรมะที่ไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล ตั้งแต่ส่วนธรรมดาจนถึงโลกุตตรธรรม มรรคผลนิพพาน ไม่ได้เอาไว้ถือมั่น ไม่ได้เอาไว้ยึดมั่น เรายึดเมื่อไหร่ เราก็ทุกข์เมื่อนั้น ที่หลวงพ่อบอกว่า มันพูดง่าย ใครๆก็พูดได้ ถ้าไม่ยึด แล้วทำอย่างไร มันจะไม่ยึดได้จริง จิตมันจะปล่อยได้ต่อเมื่อมันเห็นทุกข์ อย่างมันเห็นความจริงของกาย ของรูป ความจริงคือมันทุกข์ พอเห็นความจริงก็วาง หรือเห็นเวทนาความรู้สึกสุข ทุกข์ เฉยๆ มันก็คือทุกข์ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ก็เสียดแทงจิตใจ ให้เสียความเป็นปกติ ยังความสุขเกิดขึ้น ใจก็หวือหวาดีอกดีใจ ความทุกข์เกิดขึ้น ใจก็เศร้าหมอง มันเสียดแทงใจของเราให้กระเพื่อมขึ้น กระเพื่อมลง ถ้าเราไม่ยึดในเวทนาได้ จิตมันก็ไม่กระเพื่อม เพราะเวทนา จะไม่ยึดเวทนาได้ ต้องเห็นทุกข์ ความสุขก็เป็นทุกข์อันหนึ่ง มันเป็นของเสียดแทงจิตใจ ทำให้จิตใจเราเสียสมดุล ความทุกข์ดูง่ายอยู่แล้วว่ามันทุกข์ กุศลอกุศลทั้งหลาย ความปรุงแต่งทั้งดีและชั่ว มันก็เป็นทุกข์ ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์ มันจะวาง ถ้าไม่เห็นมันไม่ว่างหรอก อย่างอกุศล โลภ โกรธ หลง เกิด ดูง่ายกว่าทุกข์ เวลาใจมันโลภ ใจมันก็ดิ้นรนวุ่นวาย เวลามันโกรธ ใจมันก็ดิ้นรนวุ่นวาย เวลาใจมันหลง ใจยิ่งฟุ้งซ่าน เตลิดเปิดเปิงไปเลย ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีไปเลย อันนี้ดูง่าย ฝ่ายชั่ว ถ้าเราเห็นว่า เวลามันโลภ มันก็ทุกข์ เวลามันโกรธ มันก็ทุกข์ เวลามันหลง มันก็ทุกข์ ใจมันก็คลายออก และความปรุงดีมันทุกข์อย่างไร ดูยาก ความปรุงดี เราก็รู้สึกดี ศีลมันดีไหม ดี สมาธิดีไหม ดี ปัญญาดีไหม ดี ความปรุงแต่งทั้งหลาย ศรัทธาแบบมีเหตุมีผลดีไหม ก็ดี วิริยะดีไหม ก็ดี ความภาคเพียรสติดีไหม ก็ดี ของดีๆทั้งนั้นเลย วางของไม่ดีวางง่าย แต่วางของดี วางยาก เรามีศีลเพื่อเป็นเครื่องมือ เป็นบาทเป็นฐาน เพื่อให้เข้าถึงสมาธิที่มั่นคงแข็งแรง เรามีสมาธิที่มั่นคงแข็งแรง เพื่อเอาไว้เจริญปัญญา ฉะนั้นเราไม่ได้ไปยึดตัวศีล ไม่ได้ยึดตัวสมาธิ ไม่ได้ยึดกระทั่งตัวปัญญา ถ้าเราภาวนาแล้ว เราก็ยึดตัวปัญญา ใจก็ฟุ้งซ่าน ไม่มีความสงบสุขหรอก แต่เราต้องมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา เพื่อให้เกิดมรรคผล เพื่อให้เกิดอริยมรรค อริยผล ถ้าศีลสมาธิ ปัญญาเราสมบูรณ์ มรรคผลนั้นก็เกิดขึ้นเอง เพราะฉะนั้น ตัวศีล สมาธิ ปัญญา ไม่ใช่เป้าหมาย ความปรุงดียังไม่ใช่เป็นจุดสิ้นสุดของการปฏิบัติ ปรุงดีเพื่อจะส่งทอดจิตใจขึ้นไป พ้นจากความปรุงแต่งขึ้นไปโลกุตตรธรรม เราจะดูอย่างไร ตัวดีๆ จะเห็นว่าตัวดีๆมันทุกข์ ก็ภาวนาไปเรื่อยๆ สังเกตไป อย่างจิตเราอยากฟังธรรม มันทุกข์ไหม จิตมันอยากทำบุญใส่บาตร ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า อยากทำสังคมสังเคราะห์ มันทุกข์หรือเปล่า ดูภาระมันเกิดขึ้น ทุกข์หยาบๆ เราก็เห็นว่าเป็นทุกข์ ทุกข์ละเอียด ก็เห็นว่ามันเป็นภาระเท่านั้น แค่มันเป็นภาระของจิต มันก็ทุกข์แล้ว จิตมันเสียสมดุล เสียความเป็นปกติของมัน คอยเฝ้ารู้เฝ้าดูมันจะเห็น รู้ความจริงของกาย กายนี้เป็นตัวทุกข์ จิตมันก็วาง มันรู้ว่าทุกข์ มันจะไปถือไว้ทำไม มันเห็นเวทนา เวทนาทั้งดีทั้งชั่ว สุขทุกข์ มีความสุขก็ว่าดี เวลามีความทุกข์ก็ว่าไม่ดี จะสุขหรือจะทุกข์ มันก็ทุกข์ทั้งหมด แต่ทุกข์คนละแบบ ความทุกข์ ตัวทุกข์ตรงๆความทุกข์ความรู้สึกทุกข์ มันเป็นทุกข์ที่เร่าร้อน ความสุขมันเป็นทุกข์ที่ประณีต รู้สึกเย็นสบาย คือจริงๆภาวนาแล้วจะรู้เลย มันเป็นภาระ อกุศลก็เป็นทุกข์ เพราะว่ามันเร่าร้อน มันร้อนมาก ท่านบอก ราคะเป็นไฟ โทสะเป็นไฟ โมหะเป็นไฟ เป็นตัวทุกข์ แต่ตอนนี้ที่เป็นกุศล ดูว่าอย่างไรว่าเป็นทุกข์ ไม่โลภ จิตมีความไม่โลภ มันทุกข์อย่างไร จิตมันไม่โกรธ มีความเมตตากรุณา มันทุกข์อย่างไร เวลาจิตมีความเมตตา มันทุกข์ไหม ดูยาก ต้องค่อยๆสังเกตไป ทำความรู้จักจิตที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งก่อน มันจะเข้าไปดูจิตที่ไม่มีอะไรปรุงแต่ง คือจิตเดิม จิตเดิมพระพุทธเจ้าท่านบอก จิตเดิมนั้นมันประภัสสร มันผ่องใส แต่มันเศร้าหมอง เพราะกิเลสที่จรมา อะไรจรมา จริงๆอะไรจรมาก็เศร้าหมอง กุศลจรมาก็ยังมีภาระของจิต เป็นคนดีก็ทุกข์อย่างคนดี เป็นคนชั่ว มันก็ทุกข์มาก เป็นคนดีก็ทุกข์ประณีต ตัวจิตเอง เฝ้ารู้เฝ้าดูลงที่ตัวจิต จะปล่อยวางจิตตัวนี้ยากที่สุด เพราะตัวจิตมันว่าง โดยตัวมันเอง มันว่างๆ ไม่มีอะไร มันปนเปื้อนกับความสุขความทุกข์ ปนเปื้อนกับกุศล อกุศล พอสิ่งปนเปื้อนมันหลุดออกไปแล้ว มันก็รู้สึกตัวจิตนี้ แม้มันดี มันสะอาด มันผ่องใส มันสงบ มันดีอย่างโน้น มันดีอย่างนี้ เฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปอีก ก็เห็นว่ามันทุกข์อีก ตัวจิตเองมันทุกข์ เพราะมันทนอยู่ไม่ได้ มันถูกบีบคั้น ให้แตกสลายอยู่ตลอดเวลา จิตที่ไปดูรูป มันก็อยู่ชั่วคราว แล้วมันก็ดับ จิตที่ไปฟังเสียงอยู่ ได้ชั่วคราวแล้วก็ดับ จิตที่ไปดมกลิ่น ไปลิ้มรส ไปรู้สัมผัสทางกาย อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับ จิตที่ไปรู้ธรรมารมณ์ทางใจ อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้น มันไม่มีจิตอะไร ที่ดีวิเศษเป็นอมตะ ที่เราจะฝากเป็น ฝากตายพึ่งพาอาศัยได้ จิตทุกอย่างเกิดแล้วดับ อย่าว่าแต่จิตในโลกิยะเลย จิตในโลกุตระ มรรคจิต เกิดแล้วก็ดับ ผลจิตเกิดแล้วก็ดับ ฉะนั้น เราก็ไม่ได้เอามรรคผลมาเป็นจุดหมายปลายทาง ภาวนาไป จนถึงจุดหนึ่ง มันวางขันธ์ทั้งหมด รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่วางได้ เพราะมันเป็นทุกข์ พอวางแล้ว มันจะเจอความสงบสุข เจอพระนิพพาน นิพพานเป็นความสงบ คือความสันติ จิตใจของเราไม่ค่อยสงบ ไม่ค่อยสันติเลย แกว่งขึ้นแกว่งลงตลอดเวลา เพราะสุขบ้าง เพราะทุกข์บ้าง เพราะรูปบ้าง เพราะกลิ่นบ้าง เพราะเสียงบ้าง แกว่งไปแกว่งมา เพราะกุศลบ้าง เพราะอกุศลบ้าง เฝ้าดูไปเรื่อยๆ เข้าใจทุกข์ขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็วาง